สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส CNG มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota hilux Vigo เครื่องยนต์ 2.7 เบนซินเกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2010 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทค่ะ ติดแก๊ส NGV นะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะนะคะ มีตู้พร้อมนะคะ2 เมตร 10นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาแล้วก็ตั้งไม่แพงด้วยนะคะ ขนของได้เยอะเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพสวยน่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะคะ ติดแก๊สนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ แก๊สด้านล่างนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีแอร์เย็นขับดีค่ะ ผ่อนสบายๆแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ Toyota hilux Vigo 2.7 เบนซินติดแก๊ส CNG นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ